ผมบวชเป็นเณรได้ไม่ถึง3 เดือน ยังจำกลิ่นจีวรใหม่ๆ ได้อยู่เลย กลิ่นผ้า กลิ่นสบู่ กลิ่นธูป มันยังติดจมูก ใจจริงผมยังไม่พร้อมจะออกธุดงค์ด้วยซ้ำ แต่พระอาจารย์ท่านบอกสั้นๆ แค่ว่า ไปเห็นของจริง จะได้รู้ว่าจิตเรามันยังอ่อนแค่ไหน ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ คิดแค่ว่าธุดงค์ก็คือเดินป่า เหนื่อยหน่อย อดข้าวหน่อย นอนลำบากหน่อย ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นบททดสอบชีวิต ภูเขาลูกนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าภูเขาหล่มเงา ไม่ค่อยมีใครขึ้นไป ไม่ใช่เพราะมันสูง แต่เพราะมันหนัก คำว่าหนักในที่นี้ไม่ใช่หนักทางกาย แต่หนักทางใจ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าเขตป่า ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกดหัวใจ อากาศมันนิ่งเกินปกติ เงียบจนเหมือนโลกหยุดหายใจ พระอาจารย์เดินนำหน้า ท่านไม่พูดอะไร มีแค่ผมกับท่าน เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงเท้าเหยียบใบไม้แห้ง กรอบ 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 ผมเริ่มรู้สึกว่าเสียงเท้าเราไม่ใช่แค่สองคน เหมือนมีอีกคู่หนึ่งเดินตามหลัง ช้ากว่าเราแต่ไม่เคยห่าง ผมหันกลับไปมอง ไม่มีใคร แต่ความรู้สึกว่ามีมันยังอยู่ พอใกล้ค่ำพระอาจารย์เลือกที่พัก เป็นลานดินเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นมันสูงจนมองไม่เห็นยอด รากโผล่ขึ้นจากดินเหมือนงูยักษ์หลายสิบตัวพันกัน แค่เห็น ผมก็รู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้ พระอาจารย์ปักกลด แล้วหันมาบอกผมว่า คืนนี้ตั้งสติให้ดี อย่านอนเผลอ อย่ารับ อย่าตอบ อย่ามองในสิ่งที่ไม่ควรมอง คำพูดท่านนิ่งมาก แต่มันทำให้มือผมเย็นเฉียบ ผมถามเบาๆ มีอะไรเหรอครับอาจารย์ ท่านมองป่าแล้วพูดแค่ ที่นี่ไม่ว่าง ผมไม่กล้าถามต่อ พอฟ้ามืด ป่ามันเปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่มืดแบบธรรมดา แต่มืดเหมือนมีผ้าม่านสีดำหนาทึบคลุมทั้งภูเขา เสียงแมลง เสียงกบ เสียงนกกลางคืนไม่มีเลย เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ผมนั่งพนมมือ สวดมนต์เบาๆ สั่นจนจับบทไม่ได้ แล้วเสียงแรกก็ดังขึ้น เณร เสียงมันแผ่ว เหมือนลม แต่ชัดเป็นเสียงคน ผมหันไปมองพระอาจารย์ ท่านหลับตา นิ่ง เหมือนไม่ได้ยินอะไร เสียงนั้นเรียกอีก เณร มานี่ หัวใจผมแทบหยุด ปากอยากตอบ แต่คำสั่งของพระอาจารย์ลอยขึ้นมาในหัวทันที อย่ารับ อย่าตอบ อย่ามองในสิ่งที่ไม่ควรมอง ผมกัดฟัน หลับตาแน่น สวดพุทโธในใจ แล้วเสียงมันก็เปลี่ยน จากแผ่วกลายเป็นกระซิบข้างหู ทั้งที่ผมนั่งอยู่คนเดียว กลัวเหรอ เณร ลมหายใจมันรดต้นคอผม เย็น เย็นเหมือนลมหายใจของศพ ผมน้ำตาไหล แต่ไม่กล้าขยับ ทันใดนั้น พระอาจารย์ลืมตาขึ้น พูดเสียงหนักแน่น พอได้แล้ว แค่ประโยคเดียว ลมในป่าก็พัดวูบ เหมือนมีอะไรบางอย่างถอยหนีไปอย่างรวดเร็ว ความเงียบกลับมา แต่ไม่ใช่ความเงียบแบบเดิม มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความโกรธ เหมือนทั้งภูเขากำลังมองเราอยู่ พระอาจารย์หันมาหาผม แล้วพูดว่า นี่แค่ทักทาย ของจริงยังไม่มา ผมนั่งนิ่ง ตัวแข็ง รู้สึกได้ทันทีว่าการธุดงค์ครั้งนี้ไม่ใช่การเดินป่าธรรมดา แต่มันคือการเดินเข้าไปในแดนของสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกมนุษย์ และนี่ยังเป็นแค่คืนแรกเท่านั้น
คืนนั้น หลังจากเสียงกระซิบหายไป ผมนึกว่าจะได้นั่งสงบสงบบ้าง แต่ไม่เลย อากาศรอบกลดมันแน่น เหมือนมีหมอกบางๆ ที่มองไม่เห็นล้อมรอบเราไว้ พระอาจารย์นั่งนิ่ง หลังตรง หลับตา เหมือนคนที่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรต่อ ผมไม่กล้าหลับ ได้แต่นั่งกอดเข่าพนมมือ สวดพุทโธในใจ ทั้งที่ปากสั่นจนแทบออกเสียงไม่ได้ เวลาผ่านไปไม่นาน ผมเริ่มได้กลิ่น กลิ่นสาบ กลิ่นเหมือนสัตว์ตายผสมกับกลิ่นดินเปียก กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นป่า มันเป็นกลิ่นที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ผมค่อยๆ เงยหน้ามองออกไปนอกกลด แสงจันทร์สลัวมาก มองเห็นเงาต้นไม้เป็นแท่งดำๆ ซ้อนกันมั่วไปหมด และผมก็เห็น เงาหนึ่ง มันไม่เหมือนเงาต้นไม้ มันเตี้ย งอ เหมือนคนแก่หลังค่อม แต่หัวมันยาวผิดรูป คอยื่น เหมือนคอควาย มันยืนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ไม่ขยับ เหมือนกำลังมองเรา ผมกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ผมพยายามบอกตัวเองว่า อาจจะเป็นตอไม้ อาจจะเป็นเงาพุ่มไม้ แต่ทันใดนั้น มันก้าวออกมา ก้าวเดียว แต่ผมเห็นเต็มตา มันมีรูปร่างเหมือนคน แต่ผิวเป็นสีดำคล้ำ ย่น เหมือนหนังที่แช่น้ำมานาน แขนขายาวผิดสัดส่วน นิ้วมือเรียวยาวเหมือนกิ่งไม้แห้ง ตาของมันไม่ขาว ไม่ดำ เป็นสีหม่นๆ เหมือนขี้เถ้า ผมตัวแข็ง ปากอ้าพูดไม่ออก มันไม่พูด แค่เอียงหัว เหมือนกำลังพิจารณา ตอนนั้นเองพระอาจารย์พูดขึ้น ทั้งที่ยังหลับตา อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้ ที่นี่เขตครู สิ้นคำ เหมือนมีอะไรบางอย่างสะดุด ตัวนั้นชะงัก แต่ไม่ถอย มันยกมือขึ้น นิ้วงอ เหมือนกำลังชี้มาที่ผม ผมรู้สึกทันทีว่า มันไม่ได้สนใจพระอาจารย์ มันสนใจผม เพราะผมยังอ่อน ยังกลัว ยังเปิดช่อง พระอาจารย์ลืมตาขึ้น สายตาท่านนิ่ง แต่หนัก หนักจนผมรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวสั่น ท่านหยิบตะกรุดเส้นเล็กๆ ออกมาจากย่าม กำแน่นในมือ แล้วสวดคาถาเบามาก เบาจนผมไม่ได้ยินเป็นคำ แต่รู้สึกเหมือนลมเย็นพัดผ่านหน้า ตัวนั้นถอยหลังหนึ่งก้าว แล้วเสียงก็เกิดขึ้น ไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงเหมือนหินขูดกัน แหบ แห้ง ฟังแล้วเจ็บหู พระอาจารย์พูดชัดขึ้น กลับไป นี่ไม่ใช่ของที่ปลุกมาเพื่อทำร้ายลูกศิษย์ คำว่าปลุกทำให้ผมขนลุกทั้งตัว แสดงว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ผีเร่ร่อน ไม่ใช่วิญญาณธรรมดา มันคือ ของ ของที่มีคนปลุก ของที่มีคนเลี้ยง ของที่มีหน้าที่เฝ้าภูเขาลูกนี้ ตัวนั้นไม่หายไป แต่มันค่อยๆ ถอย ถอย จนกลืนไปกับเงามืด กลิ่นสาบจางลง อากาศเริ่มเบาลง ผมทรุดตัว แทบไม่มีแรงนั่ง ผมถามทั้งน้ำตา มันคืออะไรครับอาจารย์ พระอาจารย์มองป่า แล้วตอบสั้นๆ ยาม คำเดียว แต่ผมเข้าใจทันที ภูเขาขุนหลอนไม่ใช่แค่มีผี แต่มันมียามเฝ้า แล้วถ้ามียาม แปลว่ามันต้องมีของสำคัญ หรือของอันตรายบางอย่างถูกฝัง ถูกซ่อน หรือถูกขังไว้ทั้งลูก พระอาจารย์พูดต่อเบาๆ ของพวกนี้ไม่มีวันอยู่เฉย ถ้าไม่มีคนให้อาหารมัน มันก็จะหาเอง ผมขนลุกซู่ ตอนนั้นเอง ผมเริ่มรู้ว่าภูเขาขุนหลอนไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่มันคือสนามทดลองของไสยศาสตร์ที่ถูกทิ้งไว้ แล้วปล่อยให้มันอยู่ต่อเอง และเรากำลังนั่งอยู่กลางดงของสิ่งที่ไม่ควรตื่นขึ้นอีกครั้ง